สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาค่ะมากินข้าวกับแม่พวงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่พวงอ่อมเขียดหันทางนี้บ่โอ้ทางนี้ดีกว่าเนาะฮะอ่อมเขียดค่ะพี่น้องแล้วใหม่ๆอันนี้ผักเอามาเอามากับเอามากับก็ได้เอาเอามาจัดให้มันงามเนาะมันโล่งอ่าเดี๋ยวแม่พวงจะหั่นยังไงดีนี่บ่เนาะพี่พวงเนาะเอาโอเคค่ะต้นหอมแล้วก็ผักกันจองพี่น้องอันนี้อ่อมเขียดแซ่บแซ่บอ่อมเขียดแม่ไข่ไหมคะไข่เต็มท้องเลยมาได้จ้ะเด้อมากินข้าวกับแม่พวงเด้อแม่พวงสิกินยากันแล้วต้องกินข้าวก่อนผมออกจากครัวมาผมหยุ่งตายใหญ่เลยเอ้ยพี่น้องแซ่บคักแม่พวงใส่อั่นแม่พวงบ่สับแหลกเดะสับเป็นท่อนเป็นท่อนเอาเป็นก้อนใส่ผักชีใส่ผักบัวใส่ผักอีเลิศอืมคืออ่อมกบบ้านเรานี่ล่ะแซ่บๆอืมอยากให้พี่น้องกินได้แซ่บแซ่บอืมอืมกับสักหน่อยนัวนัวพี่น้องไข่เต็มท้องอยู่อืมสุดยอดผักชีอื้อหือได้หลายหลายกองจุ่มกุ่มอยู่บ่เบิดดอกพี่น้องมันหลายโพดอื้อหือแม่พวงชอบผักผักอืมกับส้มตำคุยเข้าไปอื้อหือบ่เสียคืนอื้อหือหึ่นๆอื้อหือบ่ใส่ลูกโดด คุยง่ายๆเลยพี่น้อง มันหลาย อื้อหือ แซ่บนัว หากผักชี ลืมเอาช้อนมาซดเนาะ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศก็ใส่ <laughs> ผักอีเลิศผักชีผักบัว อืม อืม พวงไข่ ทั้งมันทั้งไข่ อืม พร้อมมีแต่มันมีแต่ไข่ พวงไข่พวงมัน คือสะออนพี่น้องเอ้ย ผักอีเลิศ นี่ผมไม่ได้ช้อนมา อืม กระดูกเขียดพลอยๆ เพิ่นเฮ็ดมาให้เรียบร้อย อืม ไข่หลายขนาดนั้น ต้องเชียร์กินผัก แซ่บ ผักซีผักบัว ทั้งสดทั้งสุก อืม อืม ตื้มพี่น้อง อืม พ่อ จกเขาสองรอบอ่ะ อืม งามค่ะ เพิ่นเอาให้เมื่อวานไหมจ้ะ เมื่อวานมันฝนสิตกเนาะแม่ค้าขายของม่วงเพิ่นเลยเอาให้ เอาล่ะค่ะสำหรับ คลิปนี้มื้อนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะมากินสู่พี่สู่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะอ่อมเขียด อ่อมเขียดอีโม่บ้านเฮาแซ่บแซ่บมีแต่ไข่ มีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นคั่วมาให้แม่พวงเรียบร้อยทุกอย่างแล้วแม่พวงก็มาอ่อมอย่างเดียวไข่เต็มท้องอยู่ห้าสิบบาทได้หลายขนาดพี่น้องแม่พวงขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะนะบ่ว่า ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเนาะทุกผู้ทุกคนพี่น้องปองปายบ้านเฮาที่มาเป็นกำลังใจให้แม่พวงเนาะที่มากดไลค์กดแชร์ที่มากดติดตามให้แม่พวงนะคะเนาะแม่พวงขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ